มันเป็นสัญลักษณ์ของความงามของเซอูลนะครับ
ฮะ
ซากุระเหรอครับสีอะไรฮะ
ซากุระฮะไอ้ what the color is of the sakura?
Oh, pink color.
Pink color.
Pink color นะครับอันนี้เป็น
เป็น pink เป็นเป็นซากุระ
Pink and white, pink and white.
ซากุระ ที่เวลาออกดอกมาแล้วจะสีชมพูนะครับซากุระนี่มีกี่สีคุณปีเตอร์ How many colors of sakura you know?
Yeah, pink and white color.
Pink and white.
White.
Uh, just two.
Yeah.
Just only two.
เดินเป็นเพื่อนเอง
Violet ก็มี อ่า
Oh, violet, not
คุณเล็กบอก violet
not many in Korea.
อ่าไม่มีใช่ไหม
Not many me.
อ่ามีแต่มีไม่มากนะครับ ผมกำลังนำท่านมาภูเขาทางใต้ของกรุงเซอูลประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ มีชาวเกาหลี มาเล่นสกีกันมากนะครับ ผมเห็นหิมะนะครับแทบไม่น่าเชื่อเลยประเทศเกาหลีมีความสมบูรณ์ของกีฬาทุกประเภทนะครับ และมีฤดูที่ต่างกัน นี่คือบรรยากาศทั่วไปของเมืองที่ชาวเกาหลีนิยมมาเล่นหิมะนะครับ เข้าใจว่าจะมีหลายแห่ง มีนักเรียนตัวเล็กๆนะครับมีประชาชนหลากหลาย นี่ทางชุดอาจารย์นะครับ ไกด์ของเรากำลังอธิบายถึงวิธีเล่นนะครับขณะนี้ผมกำลังเดินอยู่บนหิมะขาวโพลนไปหมดนะครับ แล้วก็มีลักษณะลื่นนะครับ มีลักษณะลื่น
ก็ถ่ายรูปหน่อย
ฮะขณะนี้รอสอพิสมัยท่านพร้อมนะครับ กับท่าน
ไม่พร้อมอะค่ะรู้สึกจะเปลี่ยนใจค่ะ
ท่านรองสิทธิชัย ท่านรองสิทธิชัยนี่เคยไปเล่นที่
ฮะ
สวิตมาแล้วนะครับ เกาหลีนี่สบายมากเนี่ย ท่านกำลังพร้อมแล้ว
Okay, let me tell you. This is professional course,
ครับ โอเค
and the beginner course this area. Come on here. Over there.
เอา
Beginner course over there.
โอ้โห ผอวางแผนนะครับ
So,
เล่นแน่ ครับ ท่านฝากกล้องผมละ
ski rental is inside here,
นี่
นี่ท่าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
inside here.
ท่านหยกแก้วนะครับ
So later,
ท่านท่านหาย
you
โอเค
ไปหน่อยหายไปหน่อย
rental the ski,
หันหน่อย
over there, change the shoe,
อ่าฮะอ่า
then go out
อ่าท่านสิทธิชัย
way. Ski rental.
โอแค่นี้
คุณ
And if you do not want to
ก็เลิก
คุณปีเตอร์ไกด์นะครับกำลังให้ข้อคิดเรานะฮะ
ski, just uh, come back to the bus, twelve forty.
เป็นการ เล่น
The bus will come twelve forty at that place.
วะวะ what time
twelve forty.
ฮะเท่าไหร่เที่ยงสี่สิบอ่ะ
Yeah, forty.
อ๋อ twelve forty
แล้วพวกพี่ไม่
โอเค
And uh, if you don't do nothing, just go to coffee shop.
อ๋อพอพี่ชอบ
Yeah, have
เอาอยู่ได้
coffee.
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยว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 
Can I walk to that
อ่ะจำไม่ใส่ใส่ก่อนเลย
area?
Yeah, but without ski, you cannot get enter.
Okay, okay. Where? Oh, I I can move
มาอย่างมาอย่างมาอย่างมา
to that house.
ระวังเดินนะระวังลื่นนะ
ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นนะไอ้เป็นน้ำแข็งนี้มันลื่นมากเดี๋ยวท่านใส่
เดี๋ยว
Okay, Hana T three kai,
โอ๊ยนะหมดเหรอ
after Hana T,
ว่าอยู่ในรถ
one ski come here.
ครับบรรยากาศทั่วไปขณะนี้นะครับโอ้โหมีประชาชนมามากเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีเคเบิลนะครับ เพื่อดึงตัวเองขึ้นไปสู่เนินเขาข้างบน นะครับ ผมฉายภาพให้ท่านเห็นเคเบิลนะครับ cable car สูงนะครับ ขึ้นไปสู่ยอดเขา ซึ่งภาพเหล่านี้เราเคยเห็นในโทรทัศน์นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาขณะนี้ภาพพวกนี้มันอยู่ในญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้นิดเดียวนะฮะ โน่นไปคือยอดนะฮะ ซึ่งผู้ที่เล่นสกี ควรจะมีการฝึก basic นะครับ การ ล้มนะฮะ การ พยุงตัวนะครับ การหยุด และท่านอาจารย์นักศึกษาปริญญาโทนะครับ วันนี้พร้อมจะเล่นสกีไหมครับ พร้อมไหม ไม่ไม่เล่นเหรอครับ โอเคนะครับ ได้มาดูบรรยากาศนี่ก็ถือว่า พอพอ พอควรนะฮะนะครับ ตอนนี้ผมนำท่านมาข้างบนอีกหน่อยนะครับให้เห็นบรรยากาศทั่วไปนะครับ นักศึกษาปริญญาโทของเรานะครับ กำลังเดินนะครับผอจำลอง นะครับ เพื่อนๆเขานะครับ โอเค เป็นไงครับพอใจไหม
ใจมากครับ
พอใจนะสัมภาษณ์หน่อยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอาจารย์สัมภาษณ์หน่อยอ่าพูดสัก สองสามวินาทีอ่า
เอออาจารย์ยงศักดิ์พูดหน่อยดิ
อาจารย์ยมศักดิ์อ่ามามา
เออมาแล้วคุ้มค่ามากเลยครับผมมาทัวร์ครั้งนี้ครับผม
ครับ ครับพอพอใจนะครับ
ครับผม
ท่านท่านอาจารย์จำลองนะครับ
โอ้ชีวิตนี้ก็มีโอกาสครั้งนี้มันประทับใจจริงๆนะ
ครับครับ
ที่หลังนี่ราชภัฏจัดบ่อยๆแล้วกันพวกเรามาร่วมด้วย
ครับครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่าต่อไปเราดูบรรยากาศนะครับการเล่นสกีนะฮะภูเขาสูงเชียวนะครับ ครับนี่คือเหล่านักสกีทั้งหลาย นะครับ ชาวเกาหลีโอ้โหเป็นคนที่ เป็นชาติที่สมบูรณ์นะครับถนนหนทางนะครับ รวมทั้ง เมืองของเขาซึ่ง บางภาพผมจะตามไปเก็บทีหลังนะครับ ศูนย์การค้าการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแม้กระทั่งตัวของประชาชนเกาหลีเองก็นิยมการท่องเที่ยวการกีฬานะครับการพักผ่อน เนื่องจากว่าประเทศเขามีสี่ฤดูนะครับ และฤดูที่เหมาะสำหรับคนไทยก็คือ ช่วงเมษายนนะครับ ช่วงใบไม้ผลิรวมทั้งช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหานะครับซึ่งเป็นฤดูที่เหมาะ ส่วนฤดูหนาวนี้หนาวมากนะครับหนาวมาก เมื่อพวกผมมาถึงสนามบินเมื่อวานเนี่ยประมาณลบหนึ่งองศานะครับซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงจากประเทศไทยถึงขนาดนี้ นะครับนี่นี่ cable car นะครับที่จะนำเข้าขึ้นไปสู่ยอดเขา สูงมากทีเดียวครับ แล้วก็จากนั้นก็ล่อน เล่นสกีไต่ลงมา สู่เบื้องล่างนะครับ โอ้ ครับขณะนี้นำท่านมาใกล้ๆนะครับดูวิธีการเล่นนะครับมีทีมรอที่จะเล่นนะครับกำลังนัดหมายกับโค้ช หรือครูผู้ฝึกสอนนะครับ ภูมิประเทศที่มีสี่ฤดูเนี่ยครับทำให้ประชากรเขา เปลี่ยนแปลงนะครับเข้ารับกับฤดูกาลใหม่ นะครับ มีฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลินะฮะชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลง มันตื่นเต้นและรอรับที่จะเข้าสู่ฤดูกาลที่เปลี่ยนไป นะครับ นี่คือกลุ่มนักศึกษาปริญญาโทของเรานะครับกำลังชี้ไม้ชี้มือนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม นักศึกษาปริญญาโทนะครับของสถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์กำลังมาเที่ยวดูสกีนะครับบางคนจะจะไปเล่นสกีนะครับต้องรีบถ่ายเขานะครับสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึง ไหนๆอาจารย์อ๋อท่านผู้อำนวยการนะท่านท่านใช่ครับท่านสบจครับท่านครับ
ครับครับ ครับต้องเป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงอย่างยิ่งเลยที่พวกเราทั้งหลายได้มา
ครับครับ
ถึงเมืองเกาหลีนะครับ ถึงที่เล่นสกีตรงนี้
ครับ
ซึ่งในบ้านเราไม่มีตรงนี้ก็ถือว่าได้รับประสบการณ์ตรงที่ได้รับเนี่ยผมจะไปเผยแพร่ถ่ายทอดและก็เล่าสู่พวกเราฟังที่ไม่ได้มาบ้างนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอให้ความสุขทุกคนครับ
ครับครับอาอาจารย์ อาจารย์ผู้หญิงบ้างฮะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
มีโอกาสดีอย่างมากเลยที่ได้มาเที่ยววันนี้นะคะพร้อมกับนักศึกษาปริญญาโทของราชภัฏนะคะ
ครับ โอ้ดูหน้าตา ครับดูหน้าตาสดชื่นอาจารย์นะฮะอาจารย์เป็นไงบ้างไหนเอาสักหน่อย
ก็สนุกดีค่ะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มาต่างประเทศ
สนุกดีนะครับ ครับครับ ครับอาจารย์นะอาจารย์
ครับรู้สึกดีใจที่ที่ได้มาที่นี่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับครับขอบคุณมากฮะนักศึกษาพอใจมากนะครับ ครับครับพอใจนะครับโอเค โอ้นะครับครับอ่าพูดพูดสักหน่อยอาจารย์เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับผม
สนุกดีนะครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมาก นี่เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับบรรยากาศทั่วไปเราอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เพื่อให้เต็มอิ่มกับความรู้สึกดีๆแปลกๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านขายกาแฟนะครับ ขายเครื่องดื่มร้อน คนที่เล่นสกีเหนื่อยก็ขึ้นไปทานอาหารเบาๆในนี้นะครับ เจอดร.ฉันนภานะครับ ดร.นิตยาดร.น้อยนะครับและท่านสวจนะครับกำลังยืนชมความงามของ ภูเขาหิมะอยู่นะครับ สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์ดร.ฉัตรดีกว่า ดร.ฉัตรว่าไงครับ อาจารย์แสดงความคิดเห็นนิดนึง
คุยกันแล้วเมื่อกี้
ค่ะก็ประทับใจมากเลยค่ะ
สั้นๆครับ
เพราะว่าได้มากันพร้อมหน้าแล้วก็ธรรมชาติสวยมากเลยนะคะอยากให้
ครับ ครับ
เพื่อนๆได้มาเที่ยวบ้าง
ครับ
นะคะค่ะ
ครับ ดร.สมิตาแล้วครับ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะอยากจะให้มากันเยอะๆแล้วก็ช่วง summer นี้เนาะ
ครับ
รวมทั้งท่านอธิการหรือใครก็ตามพากันมา
ครับ
พา
ให้หมด
ครับครับ
พามาเนอะ
เลยค่ะ
อ่าดร.
ค่ะ
นิตยาครับผู้ประสานงานผู้สำคัญครับ
ค่ะ รู้สึกว่าดีใจที่ที่ทุกคนมีความสุข
ครับ
แล้วก็ได้มาเห็นสิ่งที่บ้านเราไม่มีค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ท่านเชิญท่านผอค่ะ
ท่านท่านท่านผอ
เดี๋ยวอยากอยากอยากขอ
ครับ
ตอนนี้เดียวผมฝากนิดนึง
ให้เป็น
ครับอ่าท่านผอ
ค่ะ อยากให้เป็น
เออเที่ยว
สถาบันอะ
โครงการสถาบัน
รู้สึกจะเตรียม
ครับ
นะคะ
ตังค์มาน้อยไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อเตรียมเงินนะครับฮะ
ดรนิตยามาแค่แสนเดียวหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับเจอเจอของขวัญที่ร้านกล้วย
เหลืออีกหลายพันไม่รู้จะมาใช้นะหมดแล้ว
ที่ร้านข้าวต้มหมดแล้วนะครับท่านผอบอกว่าต้องมาเป็นคนมาเป็น
เอาตังค์มาเยอะๆนะ
อ่า
ครับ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 
สักสองสามล้านวอน
ครับครับครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณตากล้องค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังรับชมกลุ่มนักสกีชาวเกาหลีนะครับเด็กหนุ่มๆสาวๆเด็กๆนะครับครอบครัวกำลังยืนรอคิวที่จะขึ้น cable car นะครับ ขึ้นไปสู่ยอด เขานะครับ เมื่อขึ้นไปข้างบนนะครับโดยเคเบิลแล้วก็ ล่อนลงมานะครับ นี่เป็นกลุ่มนักศึกษานะครับมาเข้าชมนะครับ ยังไม่มีใครอาสาที่จะเล่นสกีเพราะต้องฝึกหน่อยนะครับ